มาแล้วนะคะวิธีการ Gencode สำหรับเหล่าครีเอเตอร์ อินฟลูเอนเซอร์หรือว่า เค โอ แอล เค โอ ซี ทั้งหลายนะคะ การ Gencode ให้กับแบรนด์ต่างๆ เรา gen ยังไงมาดูกันค่ะ เข้าไปตามโพสต์ของคุณได้เลยว่าโพสต์ไหนที่คุณจะยิงโฆษณาเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็กดไปที่จุด สาม จุด เข้าคำว่าการตั้งค่าโฆษณาค่ะ พอกดเสร็จมันจะมีให้ระบุว่าการอนุญาตให้สิทธิ์โฆษณา เราก็กดเปิดตรงนี้ ตัวของโฆษณาเนี่ยเราสามารถระบุได้ตั้งแต่ เจ็ด วัน สามสิบ วัน หกสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ไปจนถึง สามร้อยหกสิบห้า วันค่ะ เราคุยกับแบรนด์ไว้ว่ายังไง เจ็ด วัน สามสิบ วัน เราก็ติ๊กตามนั้นได้เลย แล้วก็กดอนุญาตให้สิทธิ์ มันจะขึ้นว่ารหัสวิดีโอ ถ้าตรงเนี้ยไม่ขึ้นน่ะ เรากดบันทึกก่อน พอกดบันทึกแล้วถ้าตัวรหัสวิดีโอไม่ได้ขึ้นน่ะ ให้ออกหน้านี้ไปก่อน แล้วก็กดเข้าใหม่ แล้วไปตรงที่รหัสวิดีโอ กดจัดการคัดลอกรหัส พอคัดลอกรหัสเรียบร้อยแล้วก็เอาตัวเนี้ยไปวางให้กับแบรนด์หรือเอเจนซี่หรือใครที่เราดีลงานไว้ได้เลย หลังจากนั้นถ้าสมมุติตัวของโพสต์เนี้ยมันดีปังมากเลยแบรนด์บอกเราว่าขออยากยิงเพิ่มได้ไหม ก็ไปตกลงกันให้เรียบร้อยว่าจะมีค่า Gencode อะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็มากดขยายตรงนี้ขยายวันให้มีตัวของอนุญาตสิทธิ์การยิง ad เพิ่มขึ้น กดตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดอนุญาตสิทธิ์เรียบร้อย แค่นั้นเองตัวของลิงก์ก็ใช้ลิงก์เดิมได้เลย